สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้เราก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่ห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นนะคะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะเรามาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ห้าถึงสิบมีนาคมค่ะช่วงแรกค่ะช่วงวันที่ห้าถึงหกมีนาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเราสิมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะคะส่วนลมก็ยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะต่อมาค่ะช่วงที่สองช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ มีนาคมค่ะบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเราสิมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนำเด้อค่ะ ส่วนลมนะคะเป็นลมตะวันออกความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะดูแลสุขภาพร่างกายด้วยค่ะเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงสำหรับมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน